เคยสงสัยกันไหมครับว่าภาพถ่ายสวยๆ เนี่ยทำไมมันถึงดูมีมิติน่าสนใจจัง วันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังภาพเหล่านั้นกันครับ ซึ่งก็คือเลนส์กล้องนี่แหละ อาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดของช่างภาพเลย อ่าลองดู สอง ภาพนี้นะครับ ถ่ายจากจุดเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ แต่ทำไมภาพหนึ่งถึงดูกว้างสุดๆ ในขณะที่อีกภาพหนึ่งเนี่ย มันก็ว่าเราเดินเข้าไปใกล้ตัวแบบเลยล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่เวทมนต์แน่นอนครับ ความลับทั้งหมดอยู่ที่เลนส์ที่เราเลือกใช้นั่นเอง เอาละครับ และนี่คือ ห้าหก ข้อหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะปลดล็อกศักยภาพของเลนส์แต่ละตัว ให้เรากลายเป็นช่างภาพที่เข้าใจเครื่องมือของตัวเองแบบถึงแก่นเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้นะครับ ถ้ากล้องคือดวงตาของเรา เลนส์ก็คือแว่นตาที่เปลี่ยนมุมมองได้สารพัดแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแว่นที่ทำให้เราเห็นภาพได้กว้างสุดลูกหูลูกตา หรือจะเป็นแว่นที่ซูมเข้าใกล้เห็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่อยู่ไกลๆ นี่แหละครับ คือพลังของเลนส์ รู้ไหมครับว่าเลนส์ทุกตัวเนี่ยมันมีรหัสลับเป็นตัวเลขซ่อนอยู่ และไอ้รหัสลับนี่แหละครับที่เป็นตัวควบคุมทุกอย่างในภาพของเราเลย ซึ่งมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าทางยาวโฟกัสนั่นเอง พูดง่ายๆเลยนะครับ ทางยาวโฟกัสที่เราเห็นเป็นตัวเลขมิลลิเมตรหรือ mm บนเลนส์เนี่ย มันคือตัวกำหนดขอบเขตการมองเห็นของกล้องนั่นเองครับ คือถ้าตัวเลขน้อยๆ ก็เหมือนเรามองภาพรวมกว้างๆ แต่ถ้าตัวเลขยิ่งเยอะ ก็เหมือนเรากำลังเพ่งสายตาไปที่จุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะเลย อ่ะ มาดูตัวอย่างกันชัดๆ เลยครับ ตัวเลขน้อยๆ อย่าง สิบแปดมิลลิเมตรเนี่ย มันจะให้ภาพที่กว้างมากๆ อารมณ์เหมือนเราไปยืนอยู่บนยอดเขาแล้วมองลงมาเลย เหมาะกับการถ่ายวิวทิวทัศน์สุดๆ ส่วนทางขวานะครับ ตัวเลขสูงๆ อย่าง สองร้อยมิลลิเมตร โอ้โห อันนี้ก็เหมือนเรามีกล้องส่องทางไกลพลังสูงเลย สามารถดึงนกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ไกลลิบๆ ให้เข้ามาอยู่ตรงหน้าเราได้สบายๆ เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องทางยาวโฟกัสกันแล้วนะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันจะถูกจัดกลุ่มออกมาเป็นเลนส์สามประเภทหลักๆ ที่ช่างภาพทุกคนแทบจะต้องมีติดกระเป๋าไว้เลย มันมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ เลนส์มุมกว้างหรือ wide angle ลองดูที่องศาการรับภาพสิครับ โห สูงถึง ร้อยสิบสี่ องศาเลยนะ นั่นหมายความว่ามันเก็บภาพได้กว้างแบบสะใจมากๆ นึกภาพเหมือนเรากางแขนออกไปจนสุดเลย นั่นแหละครับ ความกว้างของมัน และด้วยความกว้างแบบนี้นี่แหละครับ มันเลยกลายเป็นเลนส์คู่ใจสำหรับการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์แบบอลังการถ่ายตึกสูงๆ ให้ดูยิ่งใหญ่ หรือแม้กระทั่งถ่ายในห้องแคบๆ ให้มันดูกว้างขึ้นก็ยังได้เลยนะ ตัวต่อมาผมว่านี่คือเพื่อนที่รู้ใจที่สุดของเราเลยครับ เลนส์มาตรฐาน หรือที่เรียกกันว่า normal lens ที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะว่ามันให้มุมมองที่ใกล้เคียงกับสายตาคนเราเห็นจริง ๆ มากที่สุดเลยทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติสุดๆ และด้วยความที่มันเป็นธรรมชาตินี่แหละครับ เลนส์ตัวนี้เลยเหมือนเป็นเลนส์สามัญประจำบ้านที่ควรมีติดไว้เลยนะ จะถ่ายคนถ่ายของถ่ายบรรยากาศสตรีท คือมันให้ความรู้สึกที่สมจริงมากๆ เหมือนเราไปยืนอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองเลย และสุดท้ายพบกับพี่ใหญ่สายซูมมือปืนระยะไกลของวงการถ่ายภาพเลนส์ telephoto ครับ พลังของมันก็คือการดึงทุกอย่างที่อยู่ไกลๆ ให้เข้ามาอยู่ใกล้เราได้ เหมือนเรามีพลังวิเศษที่ยืดแขนออกไปได้เป็นร้อยๆ เมตรเลยละ แต่พลังของมันไม่ใช่แค่การซูมนะครับ อีกหนึ่งความสามารถพิเศษคือการบีบอัดระยะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือฉากหลังมันจะละลายหายไปอย่างสวยงามเลยทำให้ตัวแบบของเราเนี่ยโดดเด่นเด้งออกมา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาในสนามแข่ง หรือกวางที่อยู่ในป่าลึก หรือจะเอามาถ่ายคนให้หลังเบลอสวยๆ ที่เรียกว่าโบเกะเนี่ยก็ทำได้เนียนกริบเลยครับ นอกจากเลนส์หลัก สาม ตัวที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วมันยังมีเลนส์สำหรับงานพิเศษพิเศษที่ออกแบบมาเพื่องานสร้างสรรค์โดยเฉพาะอีกด้วย เคยอยากเห็นรายละเอียดของโลกใบเล็กๆไหมครับ แบบว่าโลกลี้ลับของมด แมลง หรือหยดน้ำค้างบนปลายยอดหญ้า เลนส์มาโครนี่แหละครับ จะทำหน้าที่เหมือนกล้องจุลทรรศน์ส่วนตัวเลย ที่จะพาเราเข้าไปสำรวจโลกใบจิ๋วที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็น และถ้าเกิดวันไหนเบื่อโลกในมุมมองแบบเดิมๆขึ้นมา ลองนี่เลยครับเลนส์ Fish Eye หรือเลนส์ตาปลา เลนส์ตัวนี้มันจะบิดโลกทั้งใบให้กลายเป็นทรงกลมทำให้ได้ภาพที่ดูแปลกตา สนุกและก็ครีเอทีฟแบบสุดๆ ไปเลย เอาละครับ ทีนี้มาถึงทางเลือกระหว่างความสะดวกกับคุณภาพกันบ้าง มันก็คือการเลือกระหว่างเลนส์ซูมกับเลนส์ prime นั่นเอง เลนส์ซูมเนี่ยมันก็เหมือนมีดพกสวิสครับ คือมีหลายระยะ ครบจบในตัวเดียว พกไปเที่ยวคือสะดวกมาก แต่ถ้าเราอยากได้ความคมกริบแบบสุดๆ เหมือนมีดเชฟที่ลับมาอย่างดีเลนส์ prime คือคำตอบเลยครับ ถึงมันจะซูมไม่ได้นะ แต่คุณภาพความคมชัดของภาพเนี่ย โอ้โห คมบาดใจ และที่สำคัญคือมันมักจะสว่างกว่าทำให้ถ่ายในที่แสงน้อยได้เก่งกว่าด้วย โอเค พอมีตัวเลือกเยอะแยะขนาดนี้ แล้วเราจะเลือกเลนส์ที่ใช่สำหรับเราได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เรามาลองสร้างกรอบความคิดง่าย ๆ ในการตัดสินใจกัน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเลนส์ตัวต่อไปนะครับ ลองถามคำถาม สี่ ข้อนี้กับตัวเองก่อน หนึ่ง เลย เราจะถ่ายอะไรเป็นหลัก สอง เราอยากให้ภาพมันออกมามีหน้าตาแบบไหน สาม เราจริงจังกับเรื่องความคมชัดของภาพมากน้อยแค่ไหน และข้อ สี่สำคัญที่สุดเลย เรามีงบเท่าไหร่ พอเราตอบคำถามพวกนี้ได้ปุ๊บ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า ระหว่างเลนส์ซูมอเนกประสงค์สำหรับพกไปเที่ยวตัวเดียวจบ กับเลนส์ prime ที่คมกริบสำหรับถ่ายคนสวยๆเนี่ย อะไรคือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับสไตล์การถ่ายภาพของเรามากกว่ากัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ สุดท้ายแล้วเลนส์ทุกตัวมันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเราคำถามสุดท้ายก็คือเลนส์ตัวต่อไปของเรา มันจะเปิดโลกใบไหนให้เราได้เห็นกันนะ